ดีจ้ะเพื่อนๆทำผัดไทยทะเลพิเศษหนึ่งที่นะคะเป็นรับชมได้เลยจ้ะ ทะเลพิเศษเราใส่กุ้งใส่หอยใส่หมดนะคะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปพอไข่สุกแล้วเราก็ใส่ถวงอกจาก่าเติมใบกุ้ยช่ายลงไปแล้วก็ใส่เครื่องนะคะเครื่องอยู่ข้างหน้าค่ะมีหลายอย่างม,มีหอยชัยโป้มีเต้าหู้มีกุ้งแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวจา้า ก็ใส่เส้นผัดคลุกเขาให้เข้ากันจ้าเติมถั่วเติมน้ำตาลผัดคลุกเ้าให้เข้ากันแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าร้อนๆจากกระทะเลยจ้าผัดไทยทะเลพิเศษเสร็จเรียบร้อย มาทานไหมคะขอบคุณที่รับชมนะคะคเพื่อน